สวัสดีครั
สวัสดีครั
บ โอ้โห
บ
ก่อนอื่นขอเสียงคนรัก The Face หน่อยแล้ว
That's it, that's it.
สวัสดีนะครับ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ และขอต้อนรับอย่างเป็นทางการครับ เข้าสู่ Final Walk The Face Thailand Season 6 ว้าว วันนี้ครับเราอยู่กันที่กันตนา Virtual Studio นะครับ แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่ดูผ่านทางไลฟ์ที่บ้านด้วยนะครับ วันนี้ผมแบงค์อนุสิทธิ์ครับ หรือว่าแบงค์ The Face Men Thailand Season 1 ครับ
และผมคิมทิติสันกุดเบิร์นจาก The Face Men Thailand Season 2 ครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราทั้งสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับกับครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของ The Face เลยนะครับผมในงาน Watch Party ซึ่งวันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านเนี่ยรับชม Episode 8 Final Walk ของ The Face Season 6 นะครับผม ซึ่งบอกเลยว่าเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะได้ทราบกันแล้วว่าใครจะได้เป็น The Face คนต่อไปของประเทศไทยครับ
โอ้โห ต้องบอกว่าตื่นเต้นมาก ๆ ครับคิม แต่ว่าก่อนอื่นต้องบอกเลยว่า The Face Thailand เรามีมาหลากหลายซีซั่นมาก
ครับ
ๆ นะครับ นี่เป็นการ comeback ที่เรียกได้ว่าทำให้หลาย ๆ คนหายคิดถึงเลยก็ว่าได้ หายคิดถึงไหมครับ ตรงนี้หายไหมหายไหมหายไหม
เอ
จริง ๆคือต้องบอกว่า
อ
comeback มาครั้งนี้แล้วก็ยิ่งใหญ่อลังการและเป๊ะปังมาก ๆ ด้วย
ใช่เลยครับพี่แบงค์เพราะสำหรับซีซั่นนี้นะครับผมถือว่าเป็น new chapter ของ The Face เพราะซีซั่นเนี้ยแน่นอนเรามี mentor หน้าใหม่ๆนะครับ Energy ใหม่ๆ และแน่นอนแคมเปญล้ำๆที่ทุกคนเนี่ยคอยติดตามอยู่ทุก episode เลย และแน่นอนนะครับความพิเศษของซีซั่นเนี่ยไม่ได้เพียงมีแต่เท่านั้นนะครับ เพราะว่าเรามีธีมในปีนี้ด้วยนะครับ นั่นก็คือ Power of Self Own Your Value เพราะว่าปีนี้เนี่ยนอกจากที่เราจะค้นหาบุคคลหนึ่งนะครับผมที่พร้อมในด้านความสามารถและรูปลักษณ์ภายนอกแต่เราไม่ได้เพียงค้นหาแต่เพียงเท่านั้นใช่ไหมพี่แบงค์
ครับผมแต่ว่าเราต้องหาคนที่รู้จักคุณค่า รู้จักความสวยในแบบฉบับของตัวเองด้วย ซึ่งต้องบอกว่าผู้เข้าประกวดทุกคนในซีซั่นนี้คือสุดยอดมาก ๆ แต่ว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยเราเหลือเพียงแค่ 3 คนสุดท้าย Final Walk เท่านั้นครับเข้ม
โอ้โห แล้วบอกเลยว่า
เฮ้ย
7 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผ่านไปไวมาก
เออ
ๆ เลย เราอยู่ตั้งแต่วันแรกออดิชั่นจนวันนี้เนี่ยถึง
จริง ๆ
Final Walk กันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปพบกับ mentor และผู้เข้าประกวดของเราทุกคนเนี่ยผมขออนุญาตเช็คเสียงในฮอลสักนิดนึงนะครับ
มาซาวเสียงสักเล็กน้อยก่อน
ใช่ใช่เพราะว่าวันนี้เนี่ยผมเห็นว่าคนอยู่ในฮอลเต็มไปหมดเลยนะเดี๋ยวเรามาเช็คดูว่าใครอยู่ทีม
มา ครับผม
mentor ไหนกันบ้าง
อุ้ย
เดี๋ยวเริ่มต้นที่ mentor แรกกันเลยเป็น mentor คนหนึ่งเนี่ยที่หลายคนเรียกร้องมาหลายปีแล้ว
ได้เลย
และวันนี้ก็ได้มาประเดิมเป็น mentor ในรายการ The Face Thailand Season 6 เพราะฉะนั้นขอเสียงกรี๊ดดังๆ ให้กับ mentor แพนเค้กแล้ว
ว้าว บอกเลยว่าชุดของเธอในห้องดำนี่คือ โอ้โหทำเอาหลายๆ
อลังการงานสร้างมาก
คนชื่นชอบมาก ๆ นะครับผมก็น่าจะสะใจแล้วกัน <laughs> โดนใจมากๆอีกหนึ่งคนครับต้องบอกว่าเป็นคู่ปรับเก่า
สุดยอด
เอ้ย
คู่ปรับคุณเหรอฮะ
คู่ปรับของคนเก่านะ แต่ว่าเธอชนะไปแล้ว1ซีซั่นกลับมาอีกครั้งหนึ่งรอบนี้นะครับผม
ครับ
แล้วก็จออึงงึงจึ้งจริง ๆ นะครับผมขอเสียงให้กับ TeamMaria สุดยอด
เอาล่ะ ตอนนี้ก็เหลืออีกแค่หนึ่ง mentor เท่านั้น ซึ่งบอกเลยว่าเหมาะสมกับ The New Chapter ของ The Face มาก ๆ เลยนะครับพี่แบงค์ ขอเสียงกรี๊ดดัง ๆ ให้กับ mentor แอนโทเนียแล้ว โอ้โห เสียงดังมาก ๆเออ
แน่นอน แอนโทเนียก็มาจากผู้เข้าประกวดด้วย
ใช่
แล้วการมาเป็น mentor โอ้โห นี่แฟนๆเยอะมากๆเลยนะครับผมบอกเลยวันนี้ส่งเสียงเชียร์กันให้เต็มที่เลยนะครับ
สุดยอดมาก ๆเลย
เพราะเดี๋ยวเราจะทราบกันว่าใครจะเป็น The New The Face Thailand คนใหม่ของประเทศไทยนั่นเองครับ แต่แน่นอนครับคุณผู้ชมทุกคนเราจะขาดบุคคลสำคัญหนึ่งคนไปไม่ได้ครับ ต้องบอกว่ารายการ The Face Thailand เนี่ยเกิดขึ้นได้จากเขาเลย และเขาคือ DNA ของรายการ เป็นผู้คิดริเริ่มสร้างสรรค์ และทำให้รายการประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับ คุณเต้ - ปิยะรัฐกันจารึก
เอากรี๊ดดังๆแล้วกรี๊ดดังๆ สวัสดีครับพี่เต้
ว้าว
ครับ สวัสดีครับ
I love the outfit.
Thank you.
Perfect.
ชุดแรก
นี่อุ้ย
ชุดแรกวันนี้จะมีกี่ชุดนะ
ชุดแรก
เดี๋ยวเราต้องรอลุ้นไปพร้อมๆกัน
Quick change แบบ
quick change หลายรอบใช่ไหมอ่ะ
พี่เต้วันนี้ตื่นเต้นไหมครับผม ก่อนอื่นเลยตื่นเต้นไหม
มากมากเลยครับมาก
มากใช่ไหม เพราะเรารอคอยมานานมากๆเนาะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ แต่มีสองคนมาช่วยไม่โอเคแล้ว
นะครับ นี
ไม่โอเคแล้ว
อยู่บนเวทีนี้อบอุ่นมาก
่
ๆ เลยอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มต้นที่คำถามแรกกันดีกว่าพี่เต้
นะครับ
คือแน่นอนกระแสปีนี้เนี่ยมาแรงมาก ๆ เลยนะพี่เต้ คือตอนนี้ผมไถโซเชียล มีแต่ The Face มีแต่มีม มีแต่ปรากฏการณ์ใหม่ ๆ ของ The Face นะครับผมก็เลยอยากจะถามถึงโปรเจกต์ในอนาคตบ้าง เพราะหลายคนเนี่ยถามหาถึงซีซั่น2
อ้าว
แล้ว
โอ
ซีซั่นถัด้ไป ดังนั้นเนี่ย
ซีซั่น 7หรือว่า
ซีซั่นไม่มันมีอย่างอื่นด้วยหรือเปล่าเนาะ
อุ้ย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 
เพราะฉะนั้นอยากให้พี่เต้พูดถึงแฟนๆเราจะได้คอยติดตามครับ
ครับ อยากทำต่ออยากทำต่อแล้วนะครับ
ยังไงดีพี่เต้
ในอุดมคติก็อยากทำต่อเลยนะครับ แล้วก็ ที่วางแผนไว้คือ
คือ
The Face Men Season 4เอ้
เอาขอเสียงปรบมือดังๆแล้ว
ว้าว
ย ดูลูกสาวเรามาเยอะแล้วดูบุรุษกันบ้างนะฮะ
เดี๋ยวก่อน นอกจาก The Face Men ยังมีอะไรอีกครับพี่เต้
The Face Team Thailand นะ ครับ
The Face Team Thailand.
ครับผมวัยรุ่นวัยรุ่นนะครับ
Wow.
แล้วก็แน่นอน The Face Season 7 ครับ
โอ้โห
จะกลับมาครับ
แบบนี้พวก
หวังว่าครับ หวังว่า
ผมมีโอกาสร่วมอีกไหมฮะ
เอาอีกเหรอคิมเอาอีกเหรอ
จริงไหม
โอ้ยเดี๋ยว
เอาเป็นพิธีกรไง
โอเคก็ยังได้คิวได้นะครับพี่เต้เผื่อ
ได้นะครับ
แต่ต้องบอกว่า
พูดแล้วนะ
ได้เลยครับผมจริงๆต้องบอกว่า
ไม่ no no เรานี่
เราทำด้วยกันได้สลับกันได้
สามคนเลย
สลับกันได้
ได้เลย
โอเคครับได้ครับ
แล้วโปรเจกต์แต่ละโปรเจกต์เนี่ยมีความพิเศษยังไงบ้างครับพี่เต้
ก็ไอประเด็นแรกคือต้องอาจจะต้องเปิดออดิชั่นให้เร็วที่สุดนะครับ
วิ
ภายในปีนี้เพราะว่า
แปลว่าต้อง The Face เป็นก่อนไหมฮะ
The Face พร้อมกันก็ได้นะแต่ว่าจริงๆก็
พร้อมกันเลยทั้งหมดเลย
The Face Men แล้วก็ The Face Teen อะไรเงี้ยก็น่าจะเปิดภายในปีนี้นะครับก็น่าจะแบบแถวๆตุลาอะไร
ว้าว อุ้ย
อย่างเงี้ย
พี่เต้ตุลาเดี๋ยว
เอาเลยเราบอกอะไรไป
นะ
นั่นมันเดือนหน้าแล้วนะพี่
ป่ะ
ตุลาคือเดือน
เต้
รอ
หน้า
ตายแล้วจำไม่ได้
เอาเป็นว่าใครที่เป็นหนุ่มๆเนี่ยก็ต้องเตรียมตัวฟิตหุ่นกันให้พร้อม หรือว่าใครที่เป็นสาวๆ คนรุ่นใหม่เป็นทีน
ครับ ครับ
ก็ต้องเตรียมตัวเช่นเดียวกัน
ครับผมอยากให้เป็นอย่างนั้นครับครับ
เพราะฉะนั้นเราติดตามกันเลยนะครับผมว่าปี 2026 นะฮะ รับรองว่า The Face Family ครองประเทศไทยแน่นอน
โอ้หวังว่าครับหวังว่าแต่ว่าก็ต้องดูอีกหลายปัจจัยนะครับก็จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีครับเดี๋ยวสัญญาแล้วทำไม่ได้ก็ไม่อยาก
ครับผม รอติดตามกัน แต่
แต่พยายามจะทำให้ได้
เอาที่ซีซั่นนี้ก่อนซีซั่นนี้ก่อนครับพี่เต้
ครับเอาซีซั่นนี้ก่อนถูกต้อง
ใช่เมื่อสักครู่เนี่ยน้องคิมบอกว่า โอ้โห ปีนี้คือกระแสโซเชียลดีมาก มีทั้งแบบล็อกเฉดไม่
ขอบคุณครับ
fade ไม่
ไม่ fail
fail คือสปอนเซอร์ love สุดๆเลยนะครับมีมเยอะจริงๆเลย
ครับ
อยากจะให้พี่เต้เนี่ย พูดอะไรสักเล็กน้อยกับทั้งสปอนเซอร์ แล้วก็แฟนๆ The Face ทุกคนที่ติดตามมาตลอดทั้งซีซั่นครับ เชิญเลยครับ
ขอบคุณมากนะครับที่เป็น partnership กับเราเรียกว่าเป็น partnership ดีกว่านะครับเพราะว่าอยู่ด้วยกันมาทุกซีซั่นแล้วนะครับอยู่มายาวนานแล้วก็หวังว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไปนะครับ ขอบคุณมากๆครับ มากกว่านั้นก็คือว่าทุกๆท่านเนี่ยสร้างบุคลากรสร้างงานสร้างอาชีพอย่างแท้จริงในอุตสาหกรรมบันเทิงไทยซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เรา ซึ้งใจนะครับก็ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
โอเคสุดยอดมากๆนะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เต้นะครับ
ยินดีครับผมตอนนี้ enjoy the party ด้วยนะครับ
คุณชาลีมากๆเลย
enjoy นี่คือ watch party แท้จริงเลยนะครับ